วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่อง ประเภทของวัสดุ สิ่งที่นำมาใช้ทำวัตถุหรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ทำมาจากวัสดุหลากหลายชนิด ซึ่งการเลือกวัสดุเพื่อนำมาทำเป็นวัตถุหรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ต้องคำนึงถึงสมบัติของวัสดุ ความเหมาะสมในการใช้งาน และการนำไปใช้ประโยชน์เสมอ วัสดุต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถจำแนกตามสมบัติทางกายภาพได้สามประเภท คือ โลหะ เซรามิก พอลิเมอร์ โลหะ เป็นวัสดุที่ได้มาจากการนำแร่ธาตุที่มีส่วนผสมของแร่โลหะ มาถลุง ซึ่งโลหะเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรง ทนทาน มันวาว และมีความเหนียวสูง เมื่อโลหะได้รับความร้อน สามารถนำมาตีให้เป็นแผ่นเรียบ หรือดึงให้เป็นเส้นได้ นอกจากนี้ โลหะยังสามารถนำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ดี วัสดุประเภทโลหะ เช่น ทองแดง ทองคำ เหล็ก อลูมิเนียม สังกะสี เงิน นิกเกิล ดีบุก ตะกั่ว ตัวอย่างสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุประเภทโลหะ หม้อ ลวด แหวน เหรียญ ลูกกุญแจ ตะปู เซรามิก เป็นวัสดุที่ได้มาจากการนำวัตถุดิบมาขึ้นรูป และผ่านความร้อนสูง เพื่อให้เกิดความแข็งแรง เซรามิกเป็นวัสดุที่มีความแข็ง แต่ค่อนข้างเปราะง่าย และแตกหักได้ง่ายเมื่อถูกแรงกระแทกหรือหล่น เซรามิกเป็นวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้า แต่เซรามิกบางชนิดเป็นตัวนำความร้อนได้ดี วัตถุดิบที่นำมาทำเป็นเซรามิก เช่น ดินเหนียว ดินขาว หินฟันม้า หินเขี้ยวหนุมาน ทราย ตัวอย่างสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุประเภทเซรามิก แจกัน กาน้ำชา กระถางต้นไม้ ชักโครก โอ่งมังกร กระปุกออมสิน พอลิเมอร์ เป็นวัสดุที่ได้จากธรรมชาติ และได้จากการสังเคราะห์ พอลิเมอร์เป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา มีความใส และย้อมสีได้หลากหลาย พอลิเมอร์ส่วนใหญ่เป็นวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้า และเป็นฉนวนความร้อนได้ดี วัสดุประเภทพอลิเมอร์ที่ได้จากธรรมชาติ เช่น ยางพารา ไม้ ฝ้าย ไหม เส้นใยธรรมชาติ เป็นต้น ที่ได้จากการสังเคราะห์ เช่น เส้นใยสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ พลาสติก เป็นต้น ตัวอย่างสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุประเภทพอลิเมอร์ รถของเล่น กล่องลัง ผ้าพันคอ ทัพพีไม้